ยายเอาแม่เอาแม่เอาแม่ยาย
ตักแม่ตักจานตักแม่
บ่ได้ดิเอาเอาเอาหนึ่งสองสาม
ตักจานเร็วๆตักจาน
ตักใส่จานหนึ่งสองสาม
เหมือนไม่ได้อะไรเลยอะ
สั่งแม่ยาย เอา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  เอาเอาเอาเร็ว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 ห้ามนั่นตักแม่มันสิเบิดเวลาก่อน
เร็วๆค่ะสิบเวลาแล้วเร็วๆตักไป ตักไป อู้
เอา
ตักแม่ตักแม่ตักแม่ตัก
ตักแม่ยายตักแม่เจ้าสินั่งซื่อๆเฮ็ดหยัง
เกือบได้ไปร้อย
ตักเรื่อยๆน้องยีน
ตักตักแม่ยาย
อะไรอ่ะ
มึงยายเด้อ
เร็วๆเร็วๆตักไป
ได้ ร้อยแล้ว
ตักแต่แม่ยาย ยายตักแต่แม่ ตัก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  ตัก ตักตัก ตัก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 
เอามันหล่นเหรอ
เอาเบิดละไปเบิดละไป เบิดละไปเบิดละไป ตักตัก
เอาเฮ็ดจังซั่นบ่ไหวแล้ว
บ่ บ่ต้องเฮ็ดจังซั่นบ่ต้องนี่บ่ต้องนี่บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เขาก็บ่ได้ตัว
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
หมดเวลาแล้วเหรอ
เสียอย่างเดียว
ยังยัง
ยัง
หมดเวลาหรือยัง
ยังจ้ายังไม่ดัง
อันนี้ให้ตั้งหนึ่งนาทีนะ
หมดเวลาแล้ว หมดเวลาหรือยัง
อ้าว
เอาเอาเอา
อ้าวอ้าว
เอ
หมดเวลา
อ
หนึ่งนาทีให้หนึ่งนาที
หมดเวลาแล้ว
เปิดท้ามาได้
อ่า
ได้ก็ใบแดงเนี่ย
น้องเห็นเปิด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  เอ๊ะ
เออได้ยินร้อยสาวยาย
เชิมละ
สองสาม
ตั้ง
เอาเลยนั่นนี่เอาเลยเอาเลยสู้สู้นั่นนี่สู้สู้นั่นนี่สู้สู้
ไป
โอ้
เหมือนกันไป
เบิดก่อนซะเนาะเบิดก่อนข่อยซะเนาะ
เบิดก้อนข่อยไปสุดท้ายมั้ง โอ้ยหลายใบแท้ ว้าย ว้ายหลายใบแท้แล้วอ่ะใครเต็มจานแล้ว ว้ายหลายใบแท้ โอ้เต็มจานแล้วเต็มจานแล้วเต็มจานแล้ว
ยาย โอ้ยเบิดก่อนซะเนาะเบิดก่อนข่อยซะเนาะ
เต็มจานแล้วเว้ยเบิดข่อยชนะไปไปที่หลังเขาไปสุกไปซะเขาอ่ะ ตักความกันไม่ได้บอกว่าเขา ตักที่หลังโม่ที่เสียเปรียบอ่ะ เบิดแม่ได้ทีนาทีเบิดแม่เงินสิเบิดก้อนควาย
เขาใส่ไม่ได้จักบาทเลย
โอ้ยเบิดละเบิดละเบิดละ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิบเจ็ดวิ
เบิดแล้ว
สิบเจ็ดวิเงินเบิดก้อนข่อยแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิด เบิดละเบิดนี้จากข่อยละเบิด
บ่เครียดแล้วเขาให้
หมดเวลา
เต็มจานละเบิดเวลาละได้เท่าไหร่
ได้หลายอยู่
อ้า โอ้ได้เท่าไหร่ล่ะนะ
ผู้ใด
ยายการ
แล้วอันที่มันเป็นแผ่นไม้อะ
กดไป
เดี๋ยวกดเวลาก่อนหนึ่งสอง
สาม
สาม
เอาแม่ โอ้ยไปแล้ว
มุเจ้ากับตักต้องไปร้อยโพด
โอ้ ใบที่สอง
มาเจ้ากับตักต้องไปร้อยโพดยายการ
โอ้ยคนเสียไปเลยตัวเนี่ยคนเสียไปร้อยไปเลยเนี่ย
ทำไมพ่อตักเนี่ย
เออเอาต้องไปร้อยมึงดูมือ
ตัวข่อยตัวข่อยคนจะได้ไปร้อยน้ำมูกไปเลยเนี่ยพักกันไปไปร้อยเบิ้ลเนาะ
เออเราตัก เราตักเอาต้องไปร้อยเมีย
ตัวข่อยน่ะ
ทำไมให้ตักรอบสองเนี่ย
อ้าวได้ไปเศร้าไปพ่อไปเศร้า
ป้าดไปร้อยสองใบหมดละ
ไปเศร้าสามใบตัวข่อยนี่แหละตัวยังขนาดนั้นโอ้ยเหลือ
เจ้า
ป้า
บ่ได้ตัวตัวเสริมหลักเอาผ้าไปใส่ลูกค้านี่สิเหลือบ่เนี่ยขาดสิเหลือบ่เนี่ยตัวข่อยนี่แหละ
คือได้หลายเนี่ย ป้าที่ทอง
โอ้ยใบลอยเบิดแล้วข่อยบ่เหลือดอกข่อยบ่ตักบางลูกค้ากับเสริมไปทุกไม้บ่แล้วเขาตักพร้อมกันแล้วแม่เฮา
พูดนะเจ้าก็ตักขาแต่เนี้ยโพดเอาต้องไปร้อยจงไม่ก่อยเนี้ยไปร้อยนะ
ตัวข่อยเอาเจ้าข่อยกับเจ้าตักพร้อมกันซะไป
ได้หลายอีหลี
มานั่งแต่กดสีขาวนะทำเบิดเลยนะ
พอดีป้าน้อยกับพี่เสือมาได้
เอาเอายายการเจ้าก็จงไปให้โมงตักเนี่ย
ไอ้
ตักเอาแตะพูดเดียวไร
โอ้ย
เฮ้ยโอ้
อีนี้ ใบลอยบ่ได้สั่งข่อย
ย
เวลากับว่าเหมือนจักเทีย
โอ้ยเหลี่ยมใบซาวร้อยเดียวนึง
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
โอ้ ใบลอยข่อยเบิด ของข่อย
ของเจ้านั่นมาตัว
ตัวเองจะตักเองด้วย
เห็นบ่กันน่ะ
เออว้าย
เอา
ได้ไหนปะ
เบิดเจ้าเห็นอยู่บ่
จะซ้ำจะซ้ำโอ้เราเห็นนะโอ้
เจ้าเห็นบ่ เบิด
ข่อยบ่ได้
เจ้าเห็นอยู่บ่น่ะ
โอ้ยเบิดนี่จากยายน้อยแล้วโอ้ยโอ้ยประตู
เจ้าเห็นบ่น่ะเจ้าเห็นบ่น่ะ ไม่ข่อยเจ้าเห็นบ่
จะบอกไหนทำงานไหน
เนี่ย
เจ้าเห็นนั่นน่ะ
อ้า
เอาเบิดน่ะ
เบิดละยายน้อยบ่ได้ดังเจ้า
เจ้าเห็นเจ้าเห็นแท้แน่นอน
พี่
อ้า
จงไว้ให้แม่ตังอีกแน่
โอ้คือคือดิ
โอ้ ย
ไม่ข่อยทักแน่
ป้าน้อยก็ไม่ได้ตัก
เบิดน่ะ
เบิดคักคักเบิดคักคักเบิดแท้แท้
โอ้ย พอแล้ว
พอแล้ว
ว้าย
เราเห็นแท้ๆละ
เอาจะมั่วไหน
พอแล้ว
เบิดแท้แท้เบิดแท้แท้เบิดแท้แท้
พอแล้ว นี่แม่ตักเอาตักเอาอยู่
เบิดแท้แท้
พอแล้วเว้ย
โอ้ยพอเถอะ
เวลามันบ่หมดเมีย
โอ้ย
เจ้าตักเอาได้แดงนั่นดิ
เบิด เบิด
ไม่ให้หมูตักน้ำเนี่ย
เบิดเวลาแม่
พอแล้ว
หมดแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
หมดเวลา
หมดเลยบ่ดังอ่ะ
พอแล้ว
หมดแล้ว
เบิดไปเวลาน่ะ
เบิดแล้วเจ้าได้หักซีเมนต์
จงไว้เนี่ย
เบิดบ่เวลาน่ะเวลาเบิดไป
ซีเมนต์คอยจะขาด
ดังแล้ว
เอา
เหลืออย่างไฟได้ตัว
คือได้หลายอีหลี
โอ้ ย
คอยว่าเจ้าเห็นกัน
ขึ้นได้หลายก็โดดเดียนหัวตู้นี่เห็นคักๆนะ
ได้หลายเลยนะตักเอาตักเอาไปเนี่ย
มันคือได้หลายหมู่
ตักเอาตักเอา เจ้าขึ้นได้หลายก็ไข่แต่บัดนะ โอ้
บ่คือหมูเพิ่นได้หลายกว่าหมูปลาโต
พุ่นน่ะพุ่นน่ะได้หลายก็โมโอ้ยคลิปนี้ก็รับให้น้องไว้เท่านี้
จานได้ไหมคอยตัวเดียว
เอา
ค่ะโอ้พุ่นน่ะเพิ่นตักแล้วเพิ่นให้เมียพุ่นน่ะโอ้
โอ้
ผู้ไม่ได้ตักเอา
ตักให้คอยแม่ไปเนี่ย
ดีแท้วะ
ตักให้คน
ตักให้
ตักให้
ตักให้ท่าน
นี่เลยการมาน่ะ
เอา คลิปนี้ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะโอ้ยแม่ข่อยมุ่งมันแท้วะ
เอาเจ้าของก็ตักสิมาตักเราบ่